ผมสวัสดีสมาชิกท่านนะครับ มาลุ้นนิเคอิเช้ากันนะครับเช้านี้ โอเคครับผมมาดูสูตรกันเลยครับ สูตรนะครับ จะบอกสูตรด้วยนะครับวันนี้ เอาหน่วยบนนะครับ หน่วยบนนิเคอิบ่าย บวก หน่วยล่างครับ ก็บวกกับ5บวก6ครับผม โอเคครับผม หน่วยบนเมื่อวานนะครับผลเมื่อวานออก93081หน่วยบนก็คือ0หน่วยล่างก็คือ1นะครับ บวกกับ5บวกกับ6โอเคครับผม ได้เลขวิ่งนะครับ ดังนี้ครับ เลขที่ได้ก็คือ0บวก1เป็น6เอ้ย0บวก1เป็น1บวกผิดครับขออภัยครับ1บวก5เป็น6นี่เลขเด่น6แล้วนะครับ แล้วก็1บวก6ก็เป็น7เด่น1กับ ได้6กับ7แล้วนะครับโอ้เช้านี้เบอร์ยังไงไม่รู้ครับพูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับให้ทุกท่านเล่น ที่ตัวนี้นะครับ7ครับ ความน่าจะเป็นแล้วน่าจะเป็น7นะครับเช้านี้ เน้นๆเลยครับไม่ต้องเสียเวลาแล้วครับ ผิดถูกไงขออภัยด้วยนะครับ หวังว่า จะไม่ทำให้ท่านผิดหวังครับ เน้นนะครับ7 3 7 4แล้วก็7 5แล้วก็7 2ครับ โอเคครับผม เน้นหนักนะครับตัวที่ชอบ74ผมชอบเลขนี้ครับ อันนี้เอาตามความชอบเลยนะครับที่ว่าเน้นๆเช้านี้นะครับ โอเคครับผมเน้นอัด7 ฟึบเด่นรองคือ6เบิ้ลอีกแล้วครับการเบิ้ลไว้ครับ6กับ7 7อย่าพลาดครับเลขเบิ้ล เช้านี้ไม่แน่อาจจะมีเบิ้ลก็ได้ครับ โอเคครับผม เลขตามนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอให้เลขเข้าทุกวันทุกวันครับ เฮงๆนะครับ ยังไงก็ อย่าพลาดในขี่บ่ายนะครับ บางทีเลขเช้าอาจหลุดในขี่บ่ายอาจจะเข้านะครับขอให้ท่านติดตามตลอดนะครับ เช้านี้ก็ขอให้ท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ